ท่าวอร์มด้วยซ้ำไปครับก็จำอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ หุย
แต่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยยุ้ยไม่ได้มารายการคนเดียวนะคะยังมีผู้ร่วมรายการอีกหนึ่งท่านพี่นีโน่เมธานีบูรณสิริค่ะสวัสดีค่ะพี่นีโน่
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับก็เอาที่เห็นเห็นกันอยู่ในโทรทัศน์นี่ดีกว่านะครับก็เป็นพิธีกรเป็นนักแสดงทั่วๆไปเนี่ยครับ
ในเรื่องสุขภาพแน่นอนเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พี่นีโน่ให้ความสำคัญ
คนไทยส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยเลยนะครับชอบกินกาแฟหวานมันถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
น้ำตาลมันเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ก่อกำเนิดโรคร้ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นความดันนะครับคอเลสเตอรอลเบาหวานหลอดเลือดอุดตันหรือโรคหัวใจเนี่ยมันทยอยมาอย่างเงี้ยด้วยวัยอันไม่สมควรที่จะเป็นก็เป็นแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากกาแฟที่กินกันตอนเช้าแต่ถ้าคนติดปั๊บพอไม่ได้กินมันจะแบบเอ้ยมันไม่อยากทำอะไรเลย
กระสับกระส่ายแล้วดูแบบไม่ค่อยสดชื่นนะพี่นีโน่ต้องมีกาแฟอะพี่
วันนี้ผมก็จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ด้วยการแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ Dee Coffee ที่อยู่ตรงหน้านี้ผมต้องบอกก่อนว่า Dee Coffee เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ผมรับประทานจริงและผมเอามาบอกต่อให้ทุกคนได้รู้จักกับ Dee Coffee ในวันนี้ครับเอาอย่างแรกก่อนเลย Dee Coffee เลือกกาแฟที่เป็นอาราบิก้าสกัดจากประเทศสเปนคือรู้อยู่แล้วว่าอาราบิก้าหนึ่งในที่ดีที่สุดในโลกของกาแฟคือสเปนนี่แหละครับเราก็ใช้ตัวนั้นความหอมไม่ต้องพูดถึงเหมือนคุณเข้าร้านกาแฟแพงๆอย่างที่สองน้ำตาลไม่มี
ไม่มีน้ำตาลเราจะได้ความหวานจากอะไรอะคะ
ซูคราโลสครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลให้ความหวานที่มีรสชาติไม่แปร่นเหมือนน้ำตาลหลายๆชนิดความมันนะครับของเราใช้สารสกัดจากรำข้าวครับซึ่งเป็นประโยชน์อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วทานเข้าไปแล้วมีความรู้สึกว่าเรา fresh เราทำงานได้
ค่ะ
ตั้งแต่เจอ Dee Coffee เนี่ยพี่ก็ลดกาแฟลงไปได้เยอะมาก
ค่ะ
เบื่อร้อนก็กินเย็นได้ชงได้เหมือนกันเลยแล้วก็ลดลงมาเหลือกินวันประมาณสี่แก้วเพราะว่าใน Dee Coffee นอกจากจะมีกาแฟที่หอมละมุนมีซูคราโรสมีน้ำมันรำข้าวแล้วในนี้ยังมีคอลลาเจนคอลลาเจนก็แน่นอนผิวพรรณผมข้อกระดูกครบหมดการบริโภคกาแฟเข้าไปเยอะๆบางทีใจมันสั่นตัวเนี้ยสี่แก้วไปแล้วผมไม่รู้สึกอะไรเลยกับหัวใจแล้วเคยเอาให้เพื่อนที่ทานกาแฟไม่ได้เลยเป็นกาแฟอ่อนสุดเติมน้ำลงไปกินแป๊บเดียวครึ่งแก้วก็ใจสั่นละเขากิน Dee Coffee ไม่มีผลอะไรเลยปัจจุบันนี้กินวันละซองเพราะเขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าการดื่มกาแฟแล้วร่างกายเขาเริ่มรับคาเฟอีนได้แล้ว
ซึ่งเป็นปริมาณคาเฟอีนที่กำลังพอดีกับการใช้ชีวิต
เราคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วจริงๆวันละสองซองนี่สบายๆอยู่ไม่ได้แนะนำให้ทานเยอะนะครับ
ค่ะ
ลดได้ก็ลดครับกาแฟผมพูดตรงๆนะครับว่ากาแฟเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่มันมีคุณค่าทางโภชนาการเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีเลยแต่ต้องใช้ในปริมาณที่ถูกต้องครับ
เห็นว่าพี่นิโน่เคยมีปัญหาเรื่องเกาข้อเข่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้มันก็เป็นโรคประจำตัวของพี่มานานแล้ว เกาต์เนี่ยมันเกิดจากการบริโภคแล้วก็เป็นกรรมพันธุ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เกิดจากกรดยูริกแอซิดมากเกินไป ขณะที่เราทาน Dee Coffee คือเมื่อก่อนเนี่ยพอ เข่าเราหายบวมหายอะไรเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องกรอกแครกเอาพูดง่ายๆคอลลาเจนมันหายไปมันก็หาคอลลาเจนมาเสริมเท่านั้นเองประกอบกันกับใน
ค่ะ
Dee Coffee อย่างที่บอกว่ามีสารสกัดดีๆถึงสามสิบห้าชนิดเนี่ยตัวที่ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเราทำให้มันปรับสภาพหลายๆอย่างที่ดีขึ้นคือเขาไปรวมตัวกันผลักดันอะไรบางอย่างอย่างที่ผมบอกว่าอย่างกาแฟผมก็กินน้อยลงเพราะผมมีความรู้สึกว่า fresh ผมตื่นตัว
ค่ะ
อย่างที่เราเคยเป็นนักรักบี้นะครับแล้วมันเคยทำได้แล้วก็ทำไม่ได้เป็นระยะเวลาหลายสิบปีจนมีอยู่วันหนึ่งหลังจากที่เราดื่ม Dee Coffee ดูแลร่างกายของเราให้ดีเอ๊ะอยากลองว่ายังทำได้อยู่ไหม
ว้า
ปรากฏว่ามันกลับมาทำได้ก็เลยดีใจอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูว่าทำท่าไหนมันเป็นท่าวอร์มด้วยซ้ำไปครับ
ค่ะ
ก็จำอย่างเงี้ยครับ
หุย
แต่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ที่เราก็เออแปลกใจเหมือนกันจะบอกว่าเพราะอะไรก็ตอบไม่ได้แต่ Dee Coffee เป็นส่วนหนึ่งที่ผมทานอยู่ทุกวันพิเศษสุดๆสำหรับท่านที่โทรสั่งซื้อเข้ามาทันทีในตอนนี้รับเพิ่มไปอีกห้าซองรวมทั้งหมดหกสิบห้าซองปกติราคา สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทโปรโมชั่นเฉพาะคุณผู้ชมแฮปปี้ทั้งหมดนี้หกสิบห้าซองราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเฉลี่ยเพียงซองละสิบเก้าบาทกว่าๆโทรสั่งซื้อกันเลยนะครับที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือสั่งผ่าน ไลน์ at happy underscore shopping ก็ได้นะครับ